สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ รอบของวันที่ 16 เนาะ ตุลา ก็จะตรงกับวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า วันที่ 16 ตุลานี้จะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ไทยเนาะ อันนี้ต้องให้เป็น 2 กับ 7 นะคะเพื่อนๆ 2 7 ก็จะมี 21 25 27 24 76 74 19 69 และ 46 นะคะ และ 46 โอเคค่ะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ และ FC ทุกท่านนะคะ ถ้าใครเข้ามานะคะ ม่อนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนกับน้องเงินในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ